ก็ขออนุโมทนากับคุณโยมพี่ณัฐธิดาชัยศรีทองและครอบครัว ซึ่งท่านนั้นก็ มี ศรัทธา ได้ นำจตุปัจจัยอันบริสุทธิ์ขวนขวายได้มาด้วยหยาดเหงื่อแรงกาย ก็มีความตั้งใจนะก็คืออยากจะเป็นเจ้าภาพ ในการที่จะซื้อบาตรร่วม นะบุญบวชพระ นะซึ่ง บาตรที่ได้ตั้งอยู่ตรงนี้อาตมาภาพเองก็ได้ดำเนินการเป็นสะพานบุญเป็นตัวแทนของ คุณโยมพี่ณัฐธิดาชัยศรีทองซึ่งเป็นคุณโยมที่ มีจิตผ่องใสใจผ่องแผ้ว เป็นคณะญาติโยมสายบุญของพวกเรา ท่านได้สร้างคุณงามความดีตั้งแต่เบื้องต้นนะมาโดยตลอดเช่นการทำบุญปล่อยปลา ปล่อยปลาหน้าเขียงช่วยชีวิต สรรพสัตว์น้อยใหญ่อย่างทันท่วงทีแล้วก็ไปปล่อยสู่แม่น้ำที่กว้างใหญ่ไพศาล ให้ปลาเหล่านั้นได้มีชีวิตที่อยู่รอดปลอดภัย ให้มีชีวิตแห่งความเป็นอิสรภาพเสรี แล้วก็ได้ทำบุญถวายพระแก้วมรกต4ภาค ได้ทำบุญงานกฐินร่วมกับอาตมาภาพมากมายหลายวัด แล้วก็มาถึง ในวันที่ 16 ตุลาคม 2565 นะก็ได้ร่วมสร้างบารมี อีกหนึ่งบุญก็คือบุญจากการร่วมเป็นเจ้าภาพ บวชพระ คุณโยมพิณัฐธิดาชัยศรีทองนะก็มีความตั้งใจอย่างสูงยิ่งนะว่าโยม เขาอยากจะจองเป็นเจ้าภาพถวายบาตรนะนี่อาตมาภาพดำเนินการ ตามวัตถุประสงค์ตามเจตจำนงนะบาตรที่อาตมาภาพได้ถืออยู่ตรงนี้ เป็นบาตร9นิ้วบาตรสแตนเลส ซึ่งถือว่าการได้ นะ ร่วม บุญบวชพระนี่ มีอานิสงส์ อีกประการหนึ่งซึ่งถือว่าเราได้ร่วมกัน นะสร้างพระอีกรูปหนึ่งเพื่อเป็นการจรรโลงสืบทอดพระพุทธศาสนา ท่านก็จะได้ สร้างคุณงามความดีด้วยการประพฤติวัดปฏิบัตินะก็คือหมายความว่าเมื่อได้อุปสมบทได้บวชไปแล้วอย่างที่ คุณโยมได้เห็นอยู่ตรงนี้นะ บัดนี้ หลวงพ่อชม ฉายาประภัสโรท่านก็ได้เป็นพระภิกษุสงฆ์ นะที่ถูกต้องสมบูรณ์ในพระพุทธศาสนาและก็เป็นสาวกของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะของพวกเรา อีกรูปหนึ่งนะซึ่งต่อไปท่านก็จะได้ สร้างคุณงามความดีได้ประกาศศาสนธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ร่วมเผย แพร่พระพุทธศาสนา ท่านก็มีความสามารถมีความรู้เก่งเกี่ยวกับเรื่องของ ไฟฟ้านะท่านเก่งตรงนี้นะท่านก็จะได้แบ่งเบาภาระหน้าที่ได้ช่วยเหลือวัดวาอาราม แล้วก็มีความเก่งแล้วก็มีความชำนาญเรื่องของเครื่องไฟเครื่องขยายเสียง แล้วก็เรื่องของงานช่างต่างๆนะท่านก็จะได้ สร้างบารมีตรงนี้ นะมีความตั้งใจสูงมากนะหลวงพ่อชมท่านตั้งใจสูงอยากจะอุปสมบทอยากจะบวช นะได้คุยกับอาตมาภาพ มาตั้งแต่ เบื้องต้นอาตมาภาพเห็นว่าท่านมีความสนใจมีความฝักใฝ่นะ ก็เลยพิจารณาว่าถ้าคนเขามีบุญนะยังไงก็จะประสบความสำเร็จ คนที่มีบุญนี่เขาทำอะไรก็จะไม่สะดุดนะแล้วก็ไม่ ติดขัด อะไรก็จะเกิดความเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วก็เกิดความราบรื่น นะไปด้วยความดีงาม นะเมื่อท่านตั้งใจอาตมาภาพก็ได้นำนะข่าวเรื่องบุญการบวชความตั้งใจของท่านมาบอกกล่าวเล่าสู่ ญาติสนิทมิตรสหายวงวานว่านเครือของอาตมาภาพและก็สายบุญ นะก็มีญาติโยมของเราได้ร่วมด้วยช่วยกันนะเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแล้วก็ มาร่วมด้วยช่วยกันนะคนละเล็กคนละน้อยร่วมกันแต่งองค์ทรงเครื่อง นะจตุปัจจัยที่ท่านทั้งหลายได้อนุโมทนามาก็นะได้ มาลงตรงนี้ก็คือนะบุญจากการบวชพระ บางท่านก็เป็นเจ้าภาพผ้าไตรบางท่านก็เป็นเจ้าภาพนะถวายบาตรนี่ก็คือของคุณโยมพินัทธิดาชัยศรีทองนี่ก็เป็นเจ้าภาพถวายบาตรเป็นบาตรสแตนเลสอย่างดีเลยนะ ท่านก็จะได้ นะถือบาตรนี้แหละบิณฑบาต นะ ในแต่ละเช้า ในทุกเช้าในแต่ละวัน แล้วก็ท่านก็จะได้โปรดญาติโยมโยมก็จะได้ทำบุญตักบาตรนะกับ พระสงฆ์อีกรูปหนึ่ง ในพระพุทธศาสนานิยมอานิสงส์ที่คุณโยมพินัทธิดาชัยศรีทองได้ถวายบาตรสแตนเลส แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ หลวงพ่อชม ท่านมีความตั้งใจก็คืออยากจะบวชไปเรื่อยๆแล้วก็ เมื่อ บวชเสร็จสรรพเรียบร้อยนะทางวัดขมาดไพร นะที่ อำเภอพระทองคำจังหวัดนครราชสีมานะท่านก็ ถามตลอดเวลาว่าบวชเสร็จหรือยังนะท่านก็อยากจะให้ พระใหม่ของเราเนี่ยไปอยู่กับวัดท่านก็มีการประสานงานกันตั้งแต่เบื้องต้นนะท่านก็จะได้เดินทางไปที่วัดขมาดไพร ทีนี้วัดขมาดไพรนี่ก็กำลังสร้างอุโบสถด้วยแล้วก็ศาลาบางส่วนก็ยังจะซ่อมแซมต่อเติมเสริมแต่ง แล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะเป็นความโชคดี นะเรียกว่าบุญนำพาวาสนานำส่งพระใหม่ของเรานะหลวงพ่อชมก็จะได้ มีโอกาส นะมีโอกาสในการที่จะได้สร้างความดีเช่นร่วมสร้างโบสถ์ กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะจะด้วยมากน้อยอย่างไรไม่เป็นไรเพราะท่านตั้งใจจะร่วมสร้างโบสถ์เช่นบอกบุญกล่าวเล่าสู่ญาติโยมฟังหรืออาจจะช่วยไปก่ออิฐก่อปู ช่วยก่ออิฐเทปูนหรืออาจจะช่วยส่วนใดส่วนหนึ่งเกี่ยวกับไฟฟ้าก็ตามเกี่ยวกับอะไรที่เกี่ยวกับอุโบสถเกี่ยวกับศาลาเนี่ยโยมมันก็เป็นบุญเป็นกุศลนะ นี่คือความตั้งใจของท่านท่านก็บอกว่า บวชไปเรื่อยๆนะบวชไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่มีกำหนดสึก อาตมาภาพก็ดีใจกับท่านนะท่านถือว่าบุญกุศลท่านส่งแล้วแหละ ท่านบอกว่าทางฆราวาสญาติโยมก็ ชีวิตก็ได้ใช้ชีวิตตรงนั้นมาก็ นะตอบแทนคุณบิดามารดาทำงาน เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ตอนนี้ นะ ก็พ่อก็ได้จากไป ตั้งแต่ นะก็หลายปีแล้วนะเหลือแต่คุณโยมแม่แม่ก็ธรรมดาเนาะ คนเป็นแม่นี่ความสุขที่แม่ ต้องการอย่างสูงยิ่งเลยหนึ่งก็คือต้องการอยากจะเห็นชายผ้าเหลืองของลูกชาย แล้วของขวัญที่คุณแม่เนี่ยต้องการที่สุดเลยเนี่ย ยิ่งกว่าเงินทอง ยิ่งกว่าข้าวปลาอาหารยิ่งกว่าเครื่องใช้ไม้สอยยิ่งกว่า นะเสื้อผ้าอาภรณ์ยิ่งกว่าอย่างอื่นใดคือของขวัญที่แม่ต้องการที่สุดเลยคือต้องการให้ ลูกของตนเองนั้นเป็นคนดี นี่คือของขวัญที่แม่ต้องการ นี่เป็นโอกาสดีที่ นะ หลวงพ่อชม นะหรือว่าพระใหม่ของเราท่านก็เห็นความสำคัญว่าการตอบแทนในส่วนเป็นฆราวาสญาติโยมทำงานตอบแทนดูแล นะคุณแม่ท่านก็ทำหน้าที่ของท่านมาตั้งแต่เบื้องต้นไม่ขาดตกบกพร่อง ตอนนี้ก็เลยเห็นว่าอ๋อแม่ก็อายุมากขึ้นพ่อก็ได้ตายจากไปก็มีความตั้งใจสูงว่าอยากจะบวชเพื่อ อุทิศส่วนกุศล ให้กับผู้เป็นบิดา นะซึ่งเป็นคุณพ่อผู้มีพระคุณ เป็นผู้ให้ กำเนิดเกิดกาย ได้มีชีวิตจิตใจนั่งอยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะว่าเป็น บุญเป็นกุศลที่ได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อ นะอันนี้ก็ถือว่าท่านคิดดีมากนะท่านคิดอยากจะบวชตรงนี้เพื่อยกกองบุญอุทิศให้กับคุณพ่อด้วย แล้วส่วนหนึ่งก็คือต้องการบวชตรงนี้ก็คือต้องการอยากจะบวชเพื่ออุทิศตอบแทน ปู่ย่าตายายและผู้ที่ล้มหายตายจากเป็นการอุทิศให้กับบรรพบุรุษทั้งหลายนะครูบาอาจารย์แล้วก็ ประการต่อไปคือมีความตั้งใจสูงมากก็คือต้องการอยากจะ บวชตรงนี้เพราะต้องการบุญเนี่ยบุญจากการบวช นะให้กับ ผู้เป็นมารดา ฉะนั้นความตั้งใจตรงนี้ นะเมื่อมีอยู่เต็มเปี่ยมหัวใจนะแต่ว่าท่านก็มาคิดว่า นะตนเองกำลังทรัพย์ นะก็มีน้อยก็มาปรึกษาอาตมาภาพอาตมาภาพก็เลยบอกว่าถ้าเรามีบุญ นะเดี๋ยว ก็จะมีเจ้าภาพมีญาติโยมมากระตุ้มหุ้มห่อมาร่วมด้วยช่วยกัน นะไปไปมามาเนี่ยโยมโอ้โหอัศจรรย์มากเลย อาตมาภาพบอกบุญแม่บอกไปยังคุณโยมพ่อของอาตมาปู่ย่าตายายคนนั้นก็ช่วยกันคนละ100คนละ200คนนี้ก็ นะร่วมด้วยช่วยกันบอกบุญไปยังคุณโยมพินัตติดาใจสีทองนะคุณโยมพินัตติดาใจสีทองก็ โอ้โหท่านไม่ปฏิเสธเลยบอกว่าโอ้อย่างนั้นให้โยมพี่ได้มีโอกาสได้ถวายบาตรเนาะได้ถวายบาตรโอ้นี่เป็นอานิสงส์มาก นะพระเณรก็ได้ นะบาตรนี้แหละที่จะไปบิณฑบาตได้ฉันข้าวปลาอาหารเมื่อท่านอิ่มแล้วก็จะได้มีร่างกายประพฤติปฏิบัติได้สร้างคุณงามความดีสืบทอดพระพุทธศาสนานะสร้างวัดวาอารามนำพระญาติโยมสร้างคุณงามความดีเนี่ย ที่มีกำลังวังชามีกำลังได้นี่ก็เพราะมาจากข้าวปลาอาหารฉะนั้นเนี่ยมาจากบาตรนะ คุณโยมพินัตติดาใจสีทองนะได้ถวายบาตรนี่ถือว่าโอ้โห เรานี่เท่ากับเรา ได้อานิสงส์มากนะพระอิ่มได้ก็เพราะอาศัยข้าวปลาอาหารข้าวปลาอาหารที่ได้มา หรือว่าท่านได้ นำมาฉันอิ่มได้นี่ก็เพราะมาจากบาตรเนี่ยสำคัญมากนะยิ่งใหญ่ เนี่ยอานิสงส์พินัตติดาใจสีทองก็จะได้มีอยู่มีกินอานิสงส์ก็จะได้ทำอะไรก็ตามไม่ติดไม่ขัดมีแต่ความราบรื่นมีแต่ความดีงามมีแต่ความสมหวังดังปรารถนานะ ความเป็นอยู่ก็อิ่มหนำสำราญนะเต็มไปด้วยความผาสุกความเจริญ แล้วก็ความโชคดีความเป็นมงคลความสุขใจทุกสิ่งทุกอย่างในโยมอานิสงส์ก็จะสะท้อนย้อนกลับไปสู่คุณโยมพินัตติดาชัยศรีทอง อย่างนั้น วันนี้นะอาตมาภาพ นะก็รู้สึก มีความ ภาคภูมิใจส่วนหนึ่งแหละตนเองได้บอกบุญไปยังคุณโยมพินัตติดาชัยศรีทองวันนี้ก็เดินทางมาที่จังหวัดอุบลราชธานี นะก็คือนำพระใหม่ของเราเนี่ยมาฉลองศรัทธาญาติโยมนะที่อุบลราชธานีนะคุณโยมได้ถวายภัตตาหารเพล เสร็จสับเรียบร้อยวันพรุ่งนี้อาตมาภาพก็จะเดินทางกลับนะจังหวัดนครราชสีมาและก็จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่ง หลวงพ่อชมท่านก็จะเดินทางนะกลับไปที่วัดขมัดไพร นะท่านก็จะไป ประพฤติปฏิบัตินะได้ทำกิจของสงฆ์นะเป็นพระภิกษุสงฆ์ ที่เราเคยเห็นท่านได้สร้างคุณงามความดีบิณฑบาตทำวัตรสวดมนต์เนี่ยแหละโยมเดี๋ยวท่านก็จะได้ ไปที่วัดขมาดไพรแล้วก็ได้แบ่งเบาภาระหน้าที่ครูบาอาจารย์อย่างนั้นพินัตติดาชัยสีทองเน้อนี่บาทนี่โอ้โหยิ่งใหญ่มาก นะเรื่องอานิสงส์ของบาทเดี๋ยวมีเวลาอาตมาภาพก็จะมากล่าวเล่าสู่กันฟัง นะอานิสงส์ของการถวายบาตรเนาะอย่างนั้นก็เป็นที่น่าอนุโมทนากับคุณโยมพินัตติดาชัยศรีทองและครอบครัวนี่ ได้ถวายบาตรได้ทำบุญนะร่วมบวชพระ ในครั้งนี้นะ มีบาตร9 นิ้ว ก็ไปซื้อจากร้านทางร้านนี่ก็ 1,370 บาทนะแล้วก็มีรองเท้าที่ได้ถวายให้กับพระใหม่ของเราด้วยนะ เอาละอาตมาภาพเองก็ขออนุโมทนานะอีกครั้งหนึ่งกับคุณโยมพินัตติดาชัยศรีทองและก็ ญาติโยม นะทุกท่านทุกคนที่ ได้ มาร่วมอนุโมทนาสร้างบารมีด้วยการทำบุญนะบวช พระในคราวครั้งนี้นะอาตมาภาพเองก็ ขออนุโมทนานะโยมเนอะขอบุญกุศลที่โยมได้ร่วมกันทำบุญนะบวชพระครั้งนี้ เราร่วมกันได้สร้างพระอีกรูปหนึ่ง ให้เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นการจรรโลงพระพุทธศาสนา ขอกุศล ผลบุญ อานิสงส์แห่งการสร้างคุณงามความดีด้วยการร่วมกันทำบุญบวชพระ ท่านจะเป็นเจ้าภาพผ้าไตรจะเป็นเจ้าภาพบาทจะเป็นเจ้าภาพผ้าสบง ผ้าคุณหนูเป็นเจ้าภาพรองเท้าเป็นเจ้าภาพ ในส่วนใดส่วนหนึ่งก็ตามที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาจตุปัจจัยมานะรวมพลังเรียกว่าเป็นพลังบุญ ขอบุญกุศลเหล่านี้นะที่คุณโยมได้ทำมาเนี่ยนะได้สะท้อนย้อนกลับไปหาญาติโยมทุกท่านทุกคน นะไม่มีสิ่งอื่นอันใดจะยิ่งใหญ่ ไปกว่าองค์พระรัตนตรัย อาตมาภาพ ก็จึงจะได้ขอกราบอัญเชิญคุณศรีพระรัตนตรัยก็คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงมาจำเพาะเจาะจงปกปักรักษาหาภิบาล ให้ญาติโยมทั้งหลาย แล้วก็คุณโยมพี่ณัฐธิดาชัยศรีทองจงประสบแต่ความผาสุกความเจริญ ความเจ็บก็จะได้ความไข้ก็จะมีขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี มีเงินเต็มห้องมีทองเต็มบ้าน นะ แล้วก็ขอให้มีแต่ความผาสุกมีแต่ความสำราญมีแต่ความโชคดีมีความสมหวัง นึกปรารถนาสิ่งใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วขอสิ่งนั้นจงดลบันดาลประทานพร ขอให้ คุณโยมพินัตติดาชัยศรีทองและครอบครัวพร้อมทั้งญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้ร่วมกันสร้างบารมีบทพระในคราวครั้งนี้ นะจงสมหวังดังใจที่ตนปรารถนาทุกประการด้วยเทอญอนุโมทนาสาธุ